เวลา2 มื้อเองเอาคือเอา2 มื้อน่ะโดยที่บ่เคยฟังบ่เคย
เว้า ฮอดมื้อนี้ถามความรู้สึกว่า ฮู้ว่าเจ้าของดังบ่หรือจังไดหรือในความรู้สึกตอนนี้น่ะ หรือว่า ฮะ
มันก็คือเก่า
บ่
ที่ดีที่สุด
ติดระดับโลก
รู้ว่าตัวเองดังไหมหรือเห็นคนมาถ่ายรูปหลายๆจังสิมันมีความรู้สึกจังได
ก็ถ่ายนำเขาเจ้าไปซื่อ
เออ
เพิ่นมาถ่ายเราก็ไปถ่ายนำเพิ่น
ถ้าเป็นผู้ลางคนไว้เนาะ
แม่นครับ
เจ้าของดังครับ
ครับ
คนสิมุดน้ำมางานพุ่นแล้ว
อืม
แม่งสิคักเลยเนาะ
ความรู้สึกก็ยังคือเก่าอยู่แม่นบ่
ล่ะบ่หานี่ยกเจ้าของขึ้นสูงปานนั้นเด้อ
อืม
หล้าบ่หาญยกเจ้าของสูงดอกนะครับ ได้ยินคำนี้แล้วรู้สึกจังไดนะครับ พี่น้องครับ หลังจากที่พ่อกานต์ชัยนะครับ ได้ถามอีหล่าอุ๋งอิ๋งนะครับ เกี่ยวกับว่าอีหล่ารู้ตัวหรือไม่ว่าตัวเองดังแฮงตอนนี้พี่น้องครับ คำตอบที่เฮาได้ยินนี่คือแบบอึ้งกับเด็กน้อยอายุ 18 ปีนะครับ บ่คิดว่าอุ๋งอิ๋งจะตอบแบบนี้พี่น้องครับ ความเป็นตัวตนของอีหล่าอุ๋งอิ๋งตั้งแต่มื้อแรกจนมาถึงมื้อนี้ มันยิ่งชัดเจนยิ่งขึ้นว่าเด็กคนนี้บ่ได้ใฝ่สูงบ่ได้ทะเยอทะยาน ที่จะอยู่สูงกว่าใครนะครับ พี่น้องครับ เอากราบสวัสดีครับ FC คนมักหมอลำสู่ผู้สู่คนนะครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงที่สำคัญขาดบ่ได้ FC อีหล่าอุ๋งอิ๋งทุกผู้ทุกคนทุกนามนะครับ ขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามชม ในช่องของคนมักหมอลำทั้ง 3 แพลตฟอร์มนะครับ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันเช่นเดิมนะครับบ่ว่าสิเป็นการกดใจกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตาม และแสดงความคิดเห็นในเชิงสร้างสรรค์ใต้คลิปพี่น้องครับ คลิปนี้เช่นเดิมครับพี่น้องครับ มีแต่เรื่องดีๆมาให้พี่ให้น้องให้ FC อีหล่าอุ๋งอิ๋งได้ยินได้ฟังไปนำกันพี่น้องครับ หลังจากที่ผมได้เห็นโพสต์บนทั้ง Facebook และ YouTube เนาะพี่น้องเนาะที่พ่อกานต์ชัยเจ้าพ่อ YouTube สาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นได้ถ่ายทอดออกมาให้เฮาเห็นนะครับ เกี่ยวกับหลากเรื่องหลายราวหลายประเด็นในแต่ละมื้อแต่ละเว็นพี่น้อง 20-30 คลิปที่เพิ่นถ่ายออกมาพี่น้องครับ ล้วนแล้วมีแต่สิ่งดีๆ มีแต่เฮ็ดให้เฮามีความสุขทั้งนั้นพี่น้องครับณตอนนี้ผมพูดได้เลยว่ามีช่องเดียวนะครับ ที่ปังดังสุดๆเลยนะครับรองลงมาก็จะเป็นช่องพ่อนนท์นะครับ ช่องพ่อกานต์ชัยนี่คือสุดยอดแล้วพี่น้องครับ เร็วนะครับ รวดเร็วทันใจนะครับ เห็นเบิดทุกฉากทุกมุมทุกตอนนะครับ และหนึ่งในนั้นประเด็นสำคัญพี่น้องครับเพิ่นได้กล่าวถึงเล่าถึงอดีตที่ผ่านมาตั้งแต่อีหล่าเข้ามามื้อแรก พร้อมทั้งอุ๋งอิ๋งเปิดเผยเทื่อแรกพร้อมพี่น้องครับ อุ๋งอิ๋งบ่เคยเว้าอยู่ไสมาก่อนกับประเด็นนี้พี่น้อง ดาวจรัสฟ้าอุ๋งอิ๋งมีเวลาซ้อม2มื้อครับ เด็กน้อยอายุ 16 ปีณขณะนั้นนะครับ มีเวลาซ้อมร้องดาวจรัสฟ้า 2 วันแล้วขึ้นโชว์บนเวทีนะครับเหตุให้เกิดความกดดันอุ๋งอิ๋งยอมรับชัดเจน อุ๋งอิ๋งกดดันอีหลี เพราะอุ๋งอิ๋งมีเวลาแค่2มื้อนะครับ ต่อมาเพิ่นก็เล่าถึงนะครับ เหตุการณ์ที่อุ๋งอิ๋งไห้เทิงเวทีเพราะเหลือใจนะครับ ถ้าผู้ใดได้ติดตามเบิ่งได้ติดตามชมอีหลาอุ๋งอิ๋งมาตั้งแต่ต้นเฮาสิฮู้ดีเนาะมื้อนั้นเนาะอุ๋งอิ๋งลงเวทีมานะครับ มากอดกับพ่อโจไห้กับพ่อโจมากอดกับแม่หน่อย เพราะเหลือใจเจ้าของฟ้อนบ่เป็นย่านพ่อโจขายขี้หน้าเขานะครับ ในมื้อนั้นนะครับ ผมเชื่อว่าหลายคนไห้ตามนะครับ และมื้อนี้อุ๋งอิ๋งก็ได้พูดแล้วนะครับว่า ถึงมื้อนี้อุ๋งอิ๋งก็ยังคือเก่าพี่น้องครับ เฮฮาคือเก่านะครับ เด็กน้อยคนนี้บ่มีเปลี่ยนแปลงนะครับ ดังส่ำใดก็บ่เคยหยิ่งนะครับบ่เคยอวดเก่ง ว่าเจ้าของเป็นแล้ว เจ้าของเก่งแล้วนะครับ เจ้าของเป็นซุปตาร์แล้ว ณ ปัจจุบันนี้นะครับ ยิ่งได้ยินอีหลาพูดนะพี่น้องนะเมื่อพ่อกานต์ชัยคนสอบถาม รู้หรือยังว่าตัวเองดังแล้วระดับโลกแล้วนะตอนนี้นะครับอุ๋งอิ๋งก็ยังบอกว่าหนูก็ธรรมดาเขามาถ่ายรูปหนูก็ไปถ่ายนำเพิ่นส่ำนั้นบ่ได้คิดว่าเจ้าของเป็นซุปตาร์อีหยังนะครับ และยิ่งไปกว่านั้นคำพูดของผู้เฒ่า พี่น้องครับคำว่าหนูบ่หาญยกเจ้าของสูงพี่น้องครับ หน่อยคนนะครับที่จะพูดแบบนี้นะครับโดยส่วนมากนะครับทั้งบ้านผมเนาะทั้งสกลนครเขาก็สิว่าโอ้หนูบ่กล้ายกโตยกตนสูงดอกประมาณนี้นะครับแต่นี่คือความเป็นอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับคำพูดภาษาผู้เฒ่า ภาษาคนโบราณนะครับ นี่แหละครับที่เขาว่าเจ้านางน้อยแห่งเมืองขุขันธ์เนาะพี่น้องเนาะเอาแล้วแต่ความเชื่อและศรัทธาส่วนบุคคลแล้วกันเนาะมักไผมักมันเชื่อไผเชื่อมันผมมักอีหลาอุ๋งอิ๋งก็สิเชื่ออีหลาอุ๋งอิ๋งต่อไปนะครับพี่น้องครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นพี่น้องครับเดี๋ยวไปฟังจากปากอีหลาอุ๋งอิ๋งนำกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะทั้งนี้ทั้งนั้น ผมต้องกราบขออนุญาตทางด้านพ่อกานต์ชัยนะครับ และขอบพระคุณเพิ่นไว้ณที่ตรงนี้นะครับได้นำคลิปของเพิ่นมาให้พี่ให้น้องให้ FC อีหลาอุ๋งอิ๋งได้ฟังจากปากอีหลาอุ๋งอิ๋งนำกันพี่น้องครับได้ยินและชื่นใจแฮงพี่น้องกิริยาวาจาใดที่ผมกล่าวไปแล้วบ่ถือบ่ควรบ่สุภาพ ต้องกราบขออภัยไว้ณที่ตรงนี้นะครับ อาจจะบ่ถูกใจไปทุกคน แต่ผมพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับ ไปครับพี่น้องครับ
ยังมื้อน่ะ
ดาวจะลายฟ้าน่ะ
เอาติ
เออเออเออ
ไห้เด้อเนาะ
เออ
ไห้ว่าซั่น
ลากดดันแรงคันแม่นลาเฮ็ดบ่ได้
ที่ร้อง มีเพลงหนึ่งร้องไป
มันสูนให้เจ้าของแหม
อืม
เอาติผมนึกว่ามัน
เชื่อน้องอยู่
อัน เคยลองมาแล้วก็เลยเอามาลองที
บ่บ่บ่ดาวจรัส
สอง
แล้ว
ฟ้าเนี่ยเป็นสอง
มื้อ เวลาสองมื้อเองเอาคือเอาสองมื้อนั่นโดยที่บ่เคยฟังบ่เคย
เว้า
ปาด
หยังเลย
อันนี้คือดาวจรัสฟ้าไห้แล้วก็มันมีอีกวันหนึ่งที่อยู่บึงกาฬน่ะที่ฟ้อนบ่ได้นำหมู่น่ะแหม
เครียด
เครียดเครียดว่าเจ้าของฟ้อนบ่ได้ไห้ว่าซั่น
เบย่อยๆลงเวทีย่างหนี
อ้อพากันออยเอาว่าซั่น นางว่านั่งฟ้อนบ่ได้นางเครียดนาง
เครียดให้เจ้าของ
อีนี่
เขียนให้เจ้าของ
เครียดให้เจ้าของว่าฟ้อนบ่ได้นำหมู่หั้นนะ
ครับครับ
ไห้ว่าซั่นอยู่บึงกาฬจื่อได้อยู่
ยังเด็กน้อยอยู่แหมเราเครียดว่าซั่นเบย่อยๆ
เออ
เครียดนี่ย้อนว่าเฮ็ด
ย่างลงเวที
เออ
เครียดนี่ย้อนว่าเฮ็ดนำหมู่บ่ได้
แม่น
แม่นบ่แม่นว่าอันนั้นอายคนเดะล่ะเครียดว่าล่ะเอ้าหยังล่ะคือเฮ็ดนำหมู่บ่ได้
เหลือใจเนาะ
เหลือใจ
อืม
มีแบบนี้พร้อม
จนฮอดซุมื้อนี้ก็ยังฟ้อนบ่ได้อยู่
อืมมันก็บ่แปลกเด้เพราะน้องบ่มีพื้นฐานแหม
พลังแด
แม่น
อืมมันก็ไม่ผิดนะเราไม่เคยฟ้อนอ่ะมันก็ไม่แปลก แต่ถ้าคนเคยฟ้อนแล้วฟ้อนบ่ได้นี่ติอั่นคุยว่าเจ้าของฟ้อนได้แล้วฟ้อนบ่ได้นี่แปลกอยู่
อุ๊ยล่ะฟ้อนบ่เป็นอีหลีเดะฟ้อนข่มจังหวะอีก
เนี่ย
เทิงร้องเพลงเพี้ยนเทิงฟ้อนก็บ่เป็น โอ้ยชีวิต
เนี่ย
แบบก่อนแบบเขาหาพี่วัดนั่นล่ะพี่วัดเราก็พาเฮ็ดม่วนๆไป
แม่น
บัดนี้อัน
อืม
บัดนี้อันตั้งแต่มื้อนั้นฮอดมื้อนี้ถามความรู้สึกว่า
อืม
รู้ว่าเจ้าของดังบ่หรือจั่งใดหรือในความรู้สึกตอนนี้น่ะ
อ่า
ก็คือเก่าแหม
หรือว่า ฮะ
คือเก่า
มันก็คือเก่า
บ่
ทำหน้าที่ดีที่สุด
ติดระดับโลกก็คือเก่านี่
รู้ว่าตัวเองดังไหมหรือเห็นคนมาถ่ายรูปหลายๆจั่งซี้มันมีความรู้สึกจั่งใด
ก็ถ่ายนำเขาเจ้าไปซื่อ
เออ
เพิ่นมาถ่ายเราก็ไปถ่ายนำเพิ่น
ถ้าเป็นผู้ลางคนนี่หวายเนาะเว้ยเจ้าของดังคัก
แม่นครับ ครับ
คนสิมุดน้ำมางานพู้นแหล้ว
อืม
อืม
แฮ่งสิคักเลยเนาะ
ล่ะบ่หาเฮ็ด
ความรู้สึกก็ยังคือเก่าอยู่แม่นบ่
บ่หารอยู่
ล่ะบ่หาเฮ็ดยกเจ้าของขึ้นสูงปานนั้นเด้อ
อืม
แต่ส่ำนี้ก็พอแรงแล้ว
อืม
แต่ว่าก็อยู่คือเก่า
ครับ
ดังบ่ดังคือเก่า
ครับ
ดังจั่งใดบ่ดังบ่ได้โด่ง
<laughs>
บ่รู้จักพี่เบียร์เนาะแต่กี้เนาะพี่เบียร์เราเฮ็ดความงาม
อืม
โอ้ยพี่เบียร์เลาก็ดังบ่โด่งเด้อแต่กี้
เนาะ
แม่นดังบ่โด่งเด้เฮ็ดคลินิกอยู่แต่ว่าบ่กล้าเฮ็ดย้าน
แม่นว่า อืม
มีเฮ็ดแล้วบ่นี่
เขาบ่อยาก เพิ่นบ่อยากให้หลาไปเฮ็ดดอกเพิ่นว่าเอาส่ำนี้ล่ะว่าซั้น
เฮ็ดแล้ว เออเอาส่ำนี้เดี๋ยวเนาะสวยเดียว
บ่งามงามบ่
อืม
งามแล้วน่ารักแล้ว
พี่ว่าว่าหน้าหลามันเข้าบ่
เข้าหยัง
เอาหยัง
เข้าใจ
เข้าโครง
<laughs>
เขากล้องหนาเป็นจังได
บ่แบบว่าหน้ามันสมส่วนบ
สมส่วน
่
อ๋อมันพอดีอยู่
ต้องทำอะไรอีกไหมจั่งซี้แหม
อืมเขา
ทำนี่ล่ะ
โครงหน้านี่ที่
ส่ำนี้ล่ะ
ภาพจำไหม
นี่ล่ะ เป็นตัวตนอีหลี
อืม
ภาพจำของ FC ไหม
อืม
แม่น
ตั้งแต่วันแรก
ก็ไม่ต้องทำนะ
เอาก็ใส่เสื้อขาวๆไปนั่งกับแม่เนาะอันบ่
เบียร์เธอว่าบ่เหนียงกับบ่มีถือบ่
เขาเอิ้นว่าภาพจำไหม
แม่นจ้ะ
นี่
แต่ว่าให้เอื้อยเฮ็ดเถอะล่ะเอื้อยเฒ่าแล้วเอื้อยทั้งแหลทั้งหยังอะบ่เอื้อยซะ
มาได้จักมื้อน้อ
แต่ว่าตัวเองแพ้ง่ายไม่ใช่หรอพ่อชิตาว่า
อุ๋งอิ๋งมาช่วง ไม่
แม่นจ้ะ
เออถ้าแพ้ง่ายก็ไม่ต้องทำ
ยังไม่ถึงเดือนหรอกมาไม่ถึงเดือนเขาถือตุ๊กตาไหม
อืม
อุ๊ยขอหน่อยเออขออยากได้เออน่ะ
อยากได้ อยากได้เออ
เอออย่างไร
ดูคลิป
เห็นคลิป
ตุ๊กตา
ดูคลิปดูผมดูตามของพ่อน่ะแล้วก็
ไหมเห็นคลิปไหมเออ
อยากได้
จั่งใด
เอาก็มัน
ตุ๊กตา
ขอตุ๊กตานำเขาน่ะแหม
แม้แต่หน้าเวทีน่ะอีหล่าสิบ่สนใจเรื่องเงินดอก
หลังจากนั้น
หลังจากนั้นมันตุ๊กตามาเยอะมาก
สนใจแต่ตุ๊กตา
เต็มห้อง
จน
หลังจากที่อุ๋งอิ๋งว่า อุ้ย ขอหน่อย ขอได้ไหม เห็นไหม
ขอตุ๊กตา หลังจากนั้น
ได้ตุ๊กตา
หลังจากคลิปที่ออกไปนะ ตุ๊กตามาเต็มหน้าฮ้านเลย มันมีทั้งตัวใหญ่ตัวเล็กจริงๆ
เวลา